เพื่อเธอ
ตัวอย่าง หนึ่งจุดสี่ คานแข็งเกร็ง บี ซี ดี ต่อเข้ากับแท่งแท่งกลม เอ บี ตรงนี้ ซึ่งใช้ควบคุมกลไกกระบอกสูบไฮดรอลิกตัวนี้นะ และฐานรองรับแบบยึดแน่นตรงนี้นะครับ โดยใช้โบยึดที่จุด B จุด C แล้วก็จุด D ตามลำดับ กำหนดให้เส้นผ่านศูนย์กลางของโบ B กับ D ตรงนี้เท่ากับ สิบมิลลิเมตร ส่วน C นะครับ ตรงนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลาง สิบสองมิลลิเมตร โบทุกตัวถูกเฉือนแบบการเฉือนคู่ จะสังเกตว่ามันต่อเข้าแบบมี support สองด้านนะครับ มันจะเป็นการเฉือนคู่นะ และทำจากเหล็กที่มีความเค้นเฉือนสูงสุด Tau U หรือว่า Ultimate Shearing Stress เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ เมกะพาสคาล แท่งควบคุม เอ บี ตรงนี้มีเส้นผ่านศูนย์กลาง ดี เอ บี เท่ากับ สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ทำจากเหล็กซึ่งมีความเค้นดึงสูงสุด ตรงนี้เป็น normal stress นะครับ ตรงนี้ ซิกมา U เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ เมกะพาสคาล ถ้าใช้ค่าความปลอดภัยเท่ากับ สามจุดศูนย์ จงหาแรงสูงสุดที่สามารถที่ตรงนี้ <laughs> น่าจะพิมพ์ผิดนะ ควรจะเป็นที่กระบอกสูบสามารถนะ ตรงนี้น่าจะตัดออกนะ ที่กระบอกสูบสามารถกระทำได้โดยไม่ทำให้โครงสร้างเสียหาย เพราะฉะนั้นตรงนี้นะครับเขาต้องการทราบแรงในกระบอกสูบ ซึ่งมากที่สุดสูงหรือสูงสุดนะที่ทำให้สามารถกระทำได้โดยที่โครงสร้างไม่เสียหายนั่นเอง เริ่มต้นเราควรเริ่มจากการวิเคราะห์แรงนะครับ โดยเริ่มจากชิ้นชิ้นส่วน บี ซี ดี ซึ่งเป็น rigid body เป็นตัวแข็งคานแข็งเกร็งนะ บี ซี ดี ตัวนี้ ก็แยกออกมาเขียนแบบเป็น สอง มิติ จะเห็นว่ากระบอกสูบของเรากับแท่ง เอ บี ตรงนี้จะเป็น two force member จะมีแรงอยู่ในแนวแกนเท่านั้นนะครับ เนื่องจากถือว่าน้ำหนักเบาเมื่อเทียบกับแรงที่มันกระทำนะครับ เพราะฉะนั้น F ของกระบอกสูบณขณะนี้กับ เอ บี เอ บี จะดึงดึงลง เราก็จะได้แรงตรงนี้เป็นแรง B แล้วก็ของจุด C นะของกระบอกสูบก็ต้องทิศขึ้นนะเพื่อรั้ง เอ บี ไม่ให้หมุนรอบจุด D นะเพราะฉะนั้นที่จุด D นะแรง C กับแรง B ต้อง balance moment รอบจุด B เอ่อรอบจุด D นะส่วนจุด D ก็มีทิศลงเป็นแรง D ส่วน ดี เอ็กซ์ อ่า มันเนื่องจากมันเป็น slug นะที่จุด D ย่อมมี dx และ dy แต่ว่าถ้า summation force ในแนวแกน x มันจะมีแค่ dx ก็ dx จะกลายเป็นศูนย์เราจึงเหลือแค่ dy ซึ่งเราจะแทนด้วยแรง d ไปเลยนะครับตรงนี้ทิศลงทำไมทิศลงก็ลอง take moment รอบจุด C ดูก็ได้นะครับมันจะ balance moment รอบจุด C นั่นเองโอเค จากตรงนี้นะเรา summation force เออขอโทษที summation moment นะครับที่จุด D เราต้องการหา C maximum นะครับที่สามารถกระทำได้โดยที่โครงสร้างไม่เสียหาย เพราะฉะนั้น D ไม่ต้องการหา D ตรงนี้นะต้องการไหม ก็ต้องการอยู่นะ <laughs> แต่ว่าเริ่มจาก summation ที่จุด D ก่อนก็แล้วกัน summation M ที่จุด D นะครับให้ทิศทวนเข็มเป็นบวก ก็จะได้ B คูณกับระยะตรงนี้ก็คือ สามร้อยห้าสิบมิลลิเมตรนะเป็นบวก ลบด้วย C คูณระยะ สองร้อยมิลลิเมตรนะครับ ก็ได้ C ออกมาเป็นสมการของ B ตรงนี้เราเน้นที่แรง C เพราะฉะนั้นจัดรูปแบบเพื่อหาแรง C นะครับ ก็จะได้ C เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ดห้าศูนย์ คูณกับ B แล้วก็เป็นสมการที่หนึ่ง ตัวต่อมาก็ summation m ที่จุด B อีกครั้งหนึ่งเพื่อหาแรง D เพื่อจัดแรง C ให้เป็นสมการของแรง D ก็จะได้ตัวนี้ออกมาเป็น C เท่ากับ สองจุดสามสาม D ได้สมการสองสมการ มีตัวแปรอยู่สามตัว ตัวแปรอยู่สามตัว แก้ไขได้ไหม บางคนบอกว่าอาจารย์ไอตัวนี้นะมันเป็นสมดุลสองมิติ ย่อมมีสามสมการสิ ต้องแก้ได้สิ เอาเลย summation force อีกสองตัวใช้เลยได้เลยนะ summation fy มันก็จะได้ c เท่ากับ b บวก d นะครับ อีกตัวหนึ่งแต่เนื่องจากว่า c b กับ d เนี่ยมันถูกมาจาก <laughs> หามาจากไอ้ summation ของ m นะ ลองดูได้เลยนะ เดี๋ยวมันมันหาไม่ได้ มันจะลงมาศูนย์เท่ากับศูนย์อะไรพวกนี้ เนื่องจากว่าตัวสมการจริงๆของมันก็คือ summation m หนึ่ง สมการนะ ตรงนี้นะ summation fy หนึ่ง สมการ ซึ่ง summation fy เดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับไอ้สองสมการตัวนี้ อีกครั้งหนึ่ง summation fx เท่ากับศูนย์ซึ่งเราใช้ไม่ได้ มันไม่มีแรงอะไรเกี่ยวข้องกับไอ้ไอ้ไอ้สามตัวนี้ เพราะว่าแรงเนี่ยมันอยู่ในแนว y เพราะฉะนั้นสรุปสุดท้ายมันใช้ได้แค่ summation fy เท่ากับศูนย์แล้วก็ summation m รอบจุดใดๆเท่ากับศูนย์มีแค่สองสมการเท่านั้น มีตัวแปรสามตัวแปรคือ c b d แก้ไม่ได้ นะครับตรงนี้ ไม่สามารถหาสมการโดยใช้ static ได้ จำเป็นต้องมีสมการใน ของ stress analysis มาช่วยนั่นเองนะครับพูดถึง stress analysis เขากำหนด เงื่อนไขมาให้เรากี่เงื่อนไขเราต้องไปดูที่เงื่อนไขเลย ถ้าผมมองดูผมจะมองเงื่อนไขเวลาผมมองนี่ผมมองที่ตัว allowable stress เป็นหลักนะครับ allowable stress ที่เขากำหนดมาให้เขาอาจจะกำหนดมาให้ด้วยรูปแบบของค่าสูงสุดกับค่าความปลอดภัยก็ได้หรือจะกำหนดมาตรงๆก็ได้จากตรงนี้จะเห็นว่าเงื่อนไขมันมีอยู่สองเงื่อนไขก็คือเงื่อนไขของ ความเค้นเฉือน นะครับ ตรงนี้สองร้อยแปดสิบกับค่าความปลอดภัยสามเพราะฉะนั้นเขาจะอนุญาตให้เราใช้ ค่าความความเค้นเฉือนที่อนุญาตให้ใช้งานก็คือสองร้อยแปดสิบเมกะปาสกาลหารด้วยสาม แล้วก็มีอีกเงื่อนไขหนึ่งก็คือ ค่าความเค้นตั้งฉากตัวนี้เป็นของแท่ง เอ บี นะครับ ตรงนี้กำหนดสูงสุดมาให้ <coughs> กับค่าความ <coughs> กับค่าความปลอดภัยเท่ากับสาม เพราะฉะนั้นเราลองมาแยกย่อยว่า จากตรงนี้เงื่อนไข จากความเค้น สูงสุดกับค่าความปลอดภัยเนี่ยเราจะแบ่งเคสความเสียหายที่ชิ้นงานได้กี่เคส ผม มองดูที่ชิ้นงานนะครับแล้ว ชิ้นงานที่เราสนใจมีอะไรบ้าง หนึ่ง แท่ง เอ บี จะเสียหายด้วย สาเหตุเนื่องจาก ความเค้นตั้งฉากเนื่องจากแรง ในแท่ง เอ บี มันจะตั้งฉากกับหน้าตัดของมัน นะและตรงนี้เขากำหนดตัวของแท่ง เอ บี มานะความเค้นตั้งฉากสูงสุด กับ ค่าความปลอดภัยมาให้เราแล้วนะครับเราก็ใช้ตัวนี้หารด้วยสามก็จะได้ค่าความเค้นที่อนุญาตให้ใช้งานแล้วนำไป นะครับนำไปหา ตัว B นะครับ นะอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยว่ากัน ตัวต่อมาก็คือ ความเสียหายที่เกิดขึ้นจากความเค้นเฉือนในโบ C อ่าในโบ B โบ C โบ D อันนี้อีกสามเคสแต่สาเหตุเป็นลักษณะโหมดของความเค้นเฉือน เพราะฉะนั้นนะครับเริ่มต้น ลองมาดูตรงนี้นะครับผมจะแบ่งแยกย่อยออกมานะ เงื่อนไขของความเค้นนะครับ ตรงนี้จะเห็นว่าเราจะเริ่มต้นจากสมการที่ได้จาก force analysis สองสมการนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นจะหา C จากเงื่อนไขของความเค้น ซึ่งจะมีเงื่อนไขจากความเค้นตั้งฉาก จะเกิดขึ้นที่แท่งควบคุม เอ บี ซึ่งมีค่าความเค้นสูงสุด สี่ร้อย เมกะปาสคาล ค่าความปลอดภัย สาม เพราะนั้นหาค่าความเค้นที่อนุญาตให้ใช้งานก็คือ สี่ร้อยยี่สิบ หาร สาม ก่อนนะ แล้วค่อยไปแทนในนี้เป็น allowable stress หรือว่า sigma เอ แอล แอล ย่อมเท่ากับอะไร ค่อยว่ากันนะ ตรงนี้นะ เดี๋ยวตรงนี้ค่อยอธิบายอีกทีหนึ่ง แต่ดูเงื่อนไขก่อน เงื่อนไขต่อมาคือเงื่อนไขความเค้นเฉือน จะเสียหายที่ไหน ก็ย่อมเสียหายที่โบสามตัวคือโบ B โบ D แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นโบ C สามตัวนะครับ ซึ่งเขาให้ไอตัว tau U หรือว่าค่า maximum shearing stress นะครับหรือว่าตัว ultimate shearing stress ตัวเนี้ยออกมาให้เราแล้วนะครับ กับค่าความปลอดภัยให้แล้ว แล้ว bearing stress ล่ะ คิดไหม หรือว่าความเค้นอัดในรู ข้อนี้ไม่ได้กำหนดให้เราหา เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ใช้แค่สอง สองโหมดก็คือโหมด normal stress กับโหมดของความเค้นเฉือนหรือว่า shearing stress ที่จะเกิดความเสียหายนั่นเอง แล้วก็เจาะไปเดินที่ชิ้นไหน เพราะนั้นเคสของเราที่จะพังมันจะมีอยู่ สาม ชิ้นก็คือ หนึ่ง เอ บี แท่งควบคุม เอ บี นะ โหมดก็คือโหมด normal stress สอง โบ B สาม อ่า ต่อมานะ โบ B โบ D แล้วก็โบ C นะครับ อีก สาม เคสที่เหลือ ก็จะเป็นโหมด shearing stress คราวนี้เริ่มต้นเราทำยังไงนะครับ เรามาดูตัวตัวนี้ก่อนนะครับ จะเห็นว่าแท่งควบคุม เอ บี จะถูกแรง B ดึงนะเป็นแรงดึง เราก็จะไปดูที่แท่งควบคุม เอ บี จะเห็นว่าจากจากตรงนี้นะครับสมการตรงนี้เราหา allowable normal stress นะ โดยใช้ สี่ร้อยยี่สิบ ตรงนี้ค่าสูงสุดหารด้วย สาม ก็จะได้ซิกมา เอ แอล แอล ออกมา หนึ่งร้อยสี่สิบ เมกะปาสคาล หลังจากนั้นนะครับ ความเค้นตั้งฉากย่อมเท่ากับแรงหารด้วยพื้นที่ที่แรงกระทำตั้งฉาก ก็ B หารด้วย เอ เอ บี ได้เลยนะครับตรงนี้ไม่ยาก เอ เอ บี ก็ พายส่วน สี่ แล้วก็คูณด้วย diameter ของแท่ง เอ บี ซึ่งเขากำหนดมาแล้วคือ สิบเอ็ด มิลลิเมตร ก็ยกกำลังสองไป จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นเมกะปาสคาล ตรงนี้เป็นมิลลิเมตรนะครับ เพราะนั้นแรงยังไงแรงเราใช้นิวตันเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเริ่มต้นมันจะออกมาเป็น B เท่ากับ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยสี่ นิวตันตรงนี้นะ ก็อาจจะปัดเศษนิดหนึ่งกลายเป็น สิบสามจุดสามศูนย์ กิโลนิวตันออกมา หลังจากนั้นจากตรงนี้นะครับเราก็แทนค่าเพื่อหา C แทนค่าลงในสมการที่หนึ่งแล้วก็จะได้ C ออกมา ยี่สิบสามจุดสาม กิโลนิวตัน อันนี้ก็คือ C ที่เกิดขึ้นจากเงื่อนไข ว่ามันจะไปพังที่มันจะเสียหายที่แท่งควบคุม เอ บี หมายความว่าแท่งควบคุม เอ บี จะรับ C ได้สูงสุดแค่ ยี่สิบสามจุดสาม กิโลนิวตัน ห้ามเกินนี้ นะครับอันนี้คือ maximum ละที่มันจะรับ โอเค เราไปดูที่โบ B เงื่อนไขต่อมา อันนี้จะเป็นโหมดของการเฉือนละ โบ B นะครับ เนื่องจากโบ B เนี่ยมันจะถูกเฉือนด้วย แรง B ดึงตรงไหน ดึงตรงส่วนกลางของโบเลยนะครับ ดูดีๆนะครับ มัน contact กัน ก็คือถ้าใส่โบเข้าไปดูที่แท่ง เอ บี เป็นหลัก มันจะไปชนกันด้านบน เพราะมันดึงลง ด้านบนของโบ แล้วมันจะไปเจอกับรูของชิ้น บี ซี ดี ด้านล่างนะครับสำหรับโบนะ ไปชนผิวด้านล่างนะครับ ทั้งสองฟากเลย เพราะฉะนั้นลักษณะของโบออกมานะแรงอย่างนี้ผิดนะครับ มันชนไอ้ตัวนี้ชิ้นตรงกลางนะ ตรงอย่างเงี้ยผิด เพราะไอ้ชิ้นตรงกลางมันจะไปชนกับรูของแท่ง เอ บี ที่ส่วนบน คือผมพยายามพูดไปแล้วนะว่า ในรูกับโบเนี่ยมันไม่มีการดึงผิวนะ มันมีแต่การชนผิว แต่ว่าโอเคเขาเขียนอย่างนี้ก็ มันมันผิดอะ <laughs> ผมว่ามันผิดอะ มันควรจะเขียนอย่างนี้นะเนี่ยเนี่ยอันนี้คือโบแบบเต็มแท่งเลย อันนี้คือส่วนกลาง อันนี้ส่วนด้านข้างสองข้าง เพราะนั้นมันจะไปชนที่ ผิวด้านบน เพราะมันดึงลงหรือเปล่า แท่ง เอ บี ดึงลงแล้วแท่ง เอ บี อยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะไปเจอในรูนะครับ รูไปเจอด้านบน ก็ ก็จะมีแรง B ลงมาอย่างเงี้ย อยู่ตรงส่วนนี้ ส่วนตรงกลาง แล้วถ้าเราเอาส่วนตรงกลางมาเขียนนะ ก็แรงเฉือนที่เกิดขึ้นพื้นที่ตรงนี้ เฉือนสองพื้นที่ดัมเชีย ก็จะเกิดขึ้น B ส่วนสอง ตั้งสอง สองอัน เพราะฉะนั้นตรงนี้เราเลือกมาสักหนึ่งหน้าตัด ก็จะได้ tau นะครับ tau เท่ากับ B ส่วนสอง หารด้วย area ตรงนี้นะครับ ก็คือ พายส่วนสี่ คูณกับ D ของ โบ B นะครับ ก็จะได้ตัวนี้ออกมาก็คือ tau unloadable เท่ากับ B ส่วนสอง หารด้วย A ของโบ B ซึ่งก็แทนค่าไป tau เนี่ยอย่าลืมหารเอา tau u หารสามก่อนนะ จะได้ tau unloadable ออกมา เก้าสิบสามจุดสามสาม เมกะปาสคาล ก็แทนเข้ามา ได้ B ออกมา สิบสี่จุดหกหก กิโลนิวตัน ตรงนี้ระวังหน่วยนะครับ เมกะพาสคาลมิลลิเมตร แรงหน่วยแรกจะออกมาเป็นนิวตันก่อน แล้วค่อยแปลงเป็นกิโลนิวตันอีกทีหนึ่ง แทนค่าเข้าไปที่สมการที่เกี่ยวกับ B ก็คือสมการหนึ่งตรงนี้จะได้ C อีกหนึ่งค่ามาเป็นเงื่อนไขว่า ถ้าเราใส่นะครับแรง C เข้าไปเรื่อยๆนะ เริ่มจากศูนย์ค่อยๆเพิ่มแรง C ที่ไฮดรอลิก ก้านไฮดรอลิกไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันถึง ยี่สิบห้าจุดเจ็ด กิโลตัน โบ B บอกว่าเฮ้ยหยุด ถ้าเลยจากนี้โบ B จะขาดแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือค่าสูงสุดของโบ B นะสำหรับแรง C นะ C สูงสุดละของโบ B ต่อไปไปดูที่โบ D เกิดอะไรขึ้นบ้าง โบ D ก็คล้ายๆกับโบ D โบ B ถูกปะรับคล้ายๆกันเลย ดูรูปนะ ดูรูปตรงนี้ อ่า มันก็คล้ายๆกันนะครับ คล้ายกันเลยเป๊ะนะครับ มีหนำซ้ำ diameter ของ ดี บี กับ ดี ดี เนี่ยเท่ากันด้วย สิบ มิลลิเมตร เพราะนั้นบอกเขาบอกว่าจากสมการตรงนี้ tau หายังไง โบ D โบ D ก็ tau allowable ย่อมเท่ากับ D ส่วนสองเหมือนกัน ตรงนี้เพราะว่ามันเป็นการเฉือนคู่ก็ต้องใช้ D ส่วนสอง หารด้วย เอ ดี นะครับ ใครไม่เข้าใจก็ดูรูปนี้ได้นะ ตรงนี้นะ เลือกชิ้นกลางมา D ก็ไป contact หรือว่าสัมผัสด้านบนของรู D นะครับ ของรู D เหมือนกัน ตรงนี้นะครับ ดูรูปนี้ก็ได้ นี่นี่นี่มันมันจะมีไอชิ้นกลางตรงนี้ ไอ D ตัวนี้เนื่องจากว่ามันเอ่อไอตัวนี้ดึงขึ้นนะครับ ตัวนี้ดึงขึ้น อันนี้ดึงลง เพราะนั้นตัวนี้ส่วนนี้โบจะไปสัมผัสไอชิ้นกลางด้านบน ด้านบนก็จะทำให้เกิดแรงนะครับ
วันที่มีฝนฉันจะกางร่มให้เธอ แม้ว่าเธอนั้น
แรงชิ้นกลางก็จะ เอ่อเกิดแบบนี้นะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกสองข้างก็จะเกิด D ส่วนสอง คล้ายๆกับ B เลย เพราะนั้นเงื่อนไขของมันคล้ายๆกับ B นะ จะเห็นว่าสมการตรงนี้ สมการก็จะใช้ tau allowable ซึ่งมันก็เป็นค่าเดียวกับที่เราใช้ในสมการของ B ตรงนี้นะครับ area เป็นของ D แต่ว่าเนื่องจาก diameter เท่ากับ B ด้วย <laughs> ถูกป่ะ สองค่านี้มันเท่ากับตรงนี้ เพราะยังไงเราแก้สมการออกมา D ตรงนี้แรง D ก็ย่อมเท่ากับ B นะครับ ก็สรุปสุดท้ายเราก็ทำง่ายๆก็คือแรง B นะ B ออกมา สิบสี่จุดหกหก กิโลนิวตัน ก็ตรงนี้ค่าสองค่านี้มันเท่ากันนะ ตรงนี้ถ้าเป็นของ D ตรงนี้มันจะแทนด้วยแรง D ส่วนสอง สุดท้ายสรุปก็คือแรง D มันจะเท่ากับ B คือ สิบหก สี่จุดหกหก กิโลนิวตันนะครับ ตรงนี้ แทนค่าไปสมการที่ไหน อ่าเราก็ต้องแทนค่าดูสมการนะตรงนี้นะที่ เราจะหาแรง C เราก็ต้องโยนแรง D มาที่สมการที่สองเห็นไหมก็จะได้ค่า C ออกมา อีกค่าหนึ่งสำหรับโบ D เท่ากับ สามสิบสี่จุดสอง กิโลนิวตันจะเห็นว่า โบ D บอกว่า คุณเพิ่มแรง C มาเรื่อยๆเลยนะเพิ่มมาเรื่อยๆจากศูนย์กิโลนิวตันเพิ่มมาเรื่อยๆจนเจอ สามสิบสี่จุดสอง กิโลนิวตัน ถ้าเลยจากนี้โบที่จุด D พังด้วยการเฉือนนะครับห้ามเลยจากค่านี้ต่อไปโบอีกหนึ่งตัวก็คือโบ C โบ C นี่ไม่ยาก นะครับก็รับเป็นลักษณะของเฉือนคู่เพราะฉะนั้น การเฉือนชิ้นกลางนะครับ ชิ้นกลางเราใช้ชิ้นกลางนะก็คล้ายๆกันก็คือตรงเนี้ยมันจะถูกเขียนอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะเพราะว่าแรงจริงๆอ่ะไอตัวสัมผัสจริงๆของ เอ่อตัวไฮดรอลิกมันจะต้องสัมผัสแบบนี้นะเวลาทำจริงๆมันมันไม่ได้ดึงผิวอ่ะผมค่อนข้าง <laughs> ผมคิดว่าไอ้ตัวเนี้ยผมค่อนข้างรู้สึก ว่า ไม่ค่อยเห็นด้วยกับ textbook เท่าไหร่นะ คือมัน contact มา มันควรเขียนอย่างนี้นะครับ ตรงนี้ไม่ควรเขียนแบบดึงผิวนะครับมันชนอ่ะผิวมันชนกัน นึกไหม เพราะฉะนั้นถ้าผิวมันชนกันมันควรจะไปอยู่อย่างเงี้ยมันควรจะจากด้านล่างไปชนนะตรงนี้นะ จากด้านล่างไปชนอย่างเงี้ย ไม่ถึงจะถูกถูกต้อง ไม่ใช่เอ่อ ไม่ใช่ดึงผิวด้านบนขึ้นไปไม่ใช่นะมันอยู่ในรูนะ โอเคแล้วก็มันก็จะเฉือนสองข้างด้วย C ส่วนสอง เพราะฉะนั้นโบ C ตรงเนี้ย ก็จะได้แรง C ออกมาเลยก็เป็น ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง กิโลนิวตันอย่าลืมนะครับโบ C สิบสองจุดเอ่อสิบสอง มิลนะตรงนี้ diameter เปลี่ยนด้วยส่วนค่า tau allowable ยังเหมือนเดิม โอเคเมื่อเราได้อย่างนี้ปุ๊บ แล้วเราจะเลือกตัวไหน อ่าผมเขียนอยู่ในตารางละตรงนี้เห็นไหมผมก็เอามาเขียน จากเคส ผมเคสโหมดที่หนึ่งผมเรียกว่าเป็นมันเป็นโหมดของ normal stress นะถ้าขึ้นด้วยเลขหนึ่งก่อนโหมดที่สองก็คือโหมดของ shearing stress นะสาเหตุ ตรงนี้ นะครับแล้ว ตัวชิ้นที่ผมคำนวณก็คือ control rod โบ B โบ D แล้วก็โบ C ออกมาตามนี้ คราวนี้จะเห็นว่าแรงในเนี้ย นะครับโบ C เนี่ยเขาบอกว่าถ้าคุณเพิ่มแรงมาเรื่อยๆจนกระทั่งถึง ยี่สิบเอ็ดจุดสอง กิโลนิวตัน แรง C นะอันนี้ก็คือแรง C โบ C ถ้าเลยจากนี้โบ C พัง เพราะนั้นวิกฤตสุดคือตรงนี้ สีแดง ยี่สิบเอ็ดจุดสอง อ่า แล้วลำดับการพังเป็นยังไง ถ้าเราเพิ่มแรงไปเรื่อยๆนะ ลำดับการพังก็จะเป็นอย่างนี้เลย เห็นไหม เริ่มที่โบ C ก่อน แล้วพังต่อด้วยคอน control rod หรือว่าแท่งควบคุม เอ บี อันนี้ผมเรียงให้ละ ตัวนี้ แล้วก็ตามด้วยโบ B แล้วก็ตามด้วยโบโบ D เห็นไหมว่าการออกแบบนะดีไซน์อะไรพวกนี้เวลาเรามองเห็นภาพชัดๆนะครับ คือเอองานพวกนี้นะครับ ต้องเคยทำนะ <laughs> ไม่เคยทำมองภาพลำบากนะครับ แต่ว่าโอเคเรายังอยู่ในลักษณะของเป็นผู้เรียนเริ่มต้นนะเริ่มต้นเราจะมองภาพ เออ ก็ทำโจทย์โจทย์หนึ่งอะนึกออกไหมจะเป็นการทำโจทย์โจทย์หนึ่งเรายังปะติดปะต่อภาพแบบรวมๆไม่ได้ ในขณะที่ภาพรวมๆไอชิ้นงานชิ้นนี้อาจจะเป็นชิ้นส่วนเล็กๆในในเครื่องจักรขนาดใหญ่ๆ ซึ่งเราเวลาเราทำกันไอ Excel ตัวนี้อาจจะไม่อาจจะเป็นชีตหลายๆชีตเลยก็ได้ แล้วก็ส่งสมการกันไปกันมา แล้วก็เปลี่ยนแปลงดีไซน์วน loop ดีไซน์อย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งเราอาจจะต้องดีไซน์ร่วมกับลักษณะของการ simulation ในคอมพิวเตอร์ด้วย อันนี้ก็เป็นงานงานจริงๆของเรา แต่ว่าตัวนี้จะเป็นลักษณะของไอเดียในการทำงานนั่นเองนะครับ ในการวิเคราะห์โจทย์นี้ ซึ่งเป็นโจทย์ที่ไม่ยากมากในการดีไซน์
ฉันทำได้เพียงกันฝนที่ตกมาแล้วเธอก็คงมองหาอาทิตย์และหายไปฉันทำได้เพียงหายไปที่ตกหายไปแล้วเธอก็คงมองหาอาทิตย์ที่หายไปฉันทำได้เพียงกันฝน